มาอีกแล้วครับท่านนะฮะ Toyota Fortuner เครื่องยนต์เบนซิน ตัวนี้ up level เป็น Gen สอง หน้ายักษ์นะครับผมนะ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี ขับ สอง ปี สองพันเก้า สีบรอนซ์เงิน บรอนซ์ตะกั่ว บรอนซ์ silver นะฮะ ตัวนี้หาโคตรยากเลย ใครที่หาตัวนี้อยู่บอกคำเดียวไม่ควรพลาดนะครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี Auto ขับ สอง เครื่องยนต์เบนซิน ปี สองพันเก้า หน้ายักษ์แล้วนะครับ คันนี้ โอ้โห แม็ก full option มาก ยางดอกเต็มๆนะครับผมนะ ชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้ต้องบอกแฟนเพจทุกท่านเลยนะ รถ body สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในกันนิดนึงฮะ โอ้โห เปิดออกมาแล้ว สภาพภายในถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ เบาะถือว่า full option มากๆ เบาะไฟฟ้านะครับผมนะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับผมนะ ชุดเครื่องเสียงมาจัดหนักจัดเต็มของ Pioneer นะ แล้วก็ Air Digital นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด เครื่องยนต์เบนซินขับ สอง ปี สองพันเก้า นะ สภาพภายในถือว่าดูดี ดูสมราคา และที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะ มีที่ไหนฮะ Fortuner ผ่อน หกพัน กว่าบาท มาดูสภาพด้านหลังกันนิดนึงครับ สภาพใหม่เอี่ยมอ่องเลยเนาะนะ สภาพภายในดีมาก ตัวนี้ต่างจากตัว Gen หนึ่ง ตรงไหนนะ Gen สอง ดูแอร์ราวครับ ตัวนี้จะมีแอร์ราวสามตอน รุ่นแรกๆประมาณปี สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด ไม่มีแอร์ราวนะฮะ ต้อง สองพันแปด ปลายปลายปี ตัวนี้ปี สองพันเก้า ตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าหน้ายักษ์นะครับผมนะ ตัวนี้มีแอร์ราวสามตอน ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมนะ อ่ะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยครับผมนะ ด้านหลังนะครับผมนะ Fortuner ออกแบบมาแบบดีไซน์คล้ายๆกันหมดเลยนะ เบาะสามแถว เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บด้านข้าง บรรทุกได้ค้าขายได้นะ นอนบนรถได้เที่ยวต่างจังหวัดสบาย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์มากๆสำหรับนะคุณลูกค้าที่ต้องการวิ่งต่างจังหวัดไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวนะ และที่สำคัญตัวนี้ย้ำเครื่องยนต์เบนซิน สุดยอดของความประหยัดน้ำมัน สามารถวิ่งงานวิ่ง Grab นะครับ วิ่ง ไลน์แมน สามารถวิ่งสนามบิน รับแขกต่างชาติ โอ้โห ตัวนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ ใครหาเครื่องยนต์เบนซินไม่ควรพลาดครับอ่ะใครที่สนใจตัวนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะย้ำอีกที สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครมาก่อนได้ก่อน โปรโมชั่นสุดพิเศษจองวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปเลยประกันภัยนะ เอาไปเลยนะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ยังไม่พอลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมนะ นอนรอรับนางฟ้าที่บ้านได้เลย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ส่งฟรีทั่วประเทศนะ ยังไม่พอเอาไปเลยฮะ วันนี้นะ น้ำมันเต็มถังให้กับแฟนเพจใครที่โอนจองเห็นคลิปนี้ แคปหน้าจอไอ้หน้าขาวคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะ ใครที่หารถเจ็ดที่นั่ง เรามีมากกว่า หกสิบ คัน ไม่ว่าจะเป็น Fortuner หน้าแชมป์ Fortuner หน้า New Fortuner Legender Mu-x PAJERO Sport รถนิยมที่สุดของเมืองไทยและต่างประเทศตอนนี้ ใครที่สนใจติดต่อมาด่วน